สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ พบกันในช่อง Healthy Nurse ER นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของการ ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ไปเมื่อวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็คือเราจะบอกว่าวัคซีนโควิด -19 ชื่อวัคซีน ซิโนแวคนะคะซิโนแวคนี่คือเป็นชื่อวัคซีนที่นำเข้ามาให้ฉีดนะคะในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นวัคซีนที่ฉีดแล้วนะคะ มีผลลัพธ์ยังไงวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คือว่าตอนก่อนที่จะฉีดบอกก่อนว่าตัวตู่เนี่ยกลัวมากเลยนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็กลัวด้วย ลืมบอกไปนะคะว่าโรงพยาบาลที่ตู่อยู่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนไม่ได้รับการฉีดทุกคน จะฉีดเฉพาะเจ้าหน้าที่ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ซึ่งเป็นด่านหน้า เป็นด่านแรกที่ต้องเจอคนไข้ ทั้งกลุ่มที่เป็นสุ่มเสี่ยงของโรคโควิด -19 แล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจ ตอนนี้นะคะก็ยิ่งระบาดกันเยอะเลยนะคะ กลุ่มแรกที่ฉีดก็คือจะเป็นเจ้าที่ของ ER ทั้งหมดนะคะ เป็นเจ้าที่ของ ER ทั้งหมด แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่ต้องไปสัมผัสกับ ประชาชนทั่วไปก็คือว่าเป็นอสม.หรือว่ากลุ่มอาสาสมัครนะคะ ก็คือเป็น2กลุ่มที่ฉีดไปในวันที่ 9 ครั้งแรกนะคะ ประสบการณ์ที่ฉีดครั้งแรกนี่คือกลัวมาก กลัวมากว่าวัคซีนเนี้ยมันจะโอเคไหม บางคนก็บอกว่ามันแพ้นะ มัน คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทดลองครั้งแรกอะกับที่เราเหมือนคล้ายๆเป็นหนูทดลองยา เรามีความรู้สึกว่าเรากลัวตรงนั้นมากเลยนะคะ แต่ว่า ครั้งแรกที่ฉีดอะ นอนไม่หลับ วันแรกที่จะไปฉีดคือนอนไม่หลับเลยคืนนั้นทั้งคืน เช้ามามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเจ็บไหม มันจะแพ้เยอะไหม โน่นนี่นั่น วันนี้ก็เลยจะมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟัง คือโรงพยาบาลของที่ตู่อยู่อะ มีการตั้งรับ การให้บริการที่ดีเยี่ยมมากเลยนะคะนี่ต้องขอชมเชยเลย คือว่าฉีดเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ว่ากระบวนการฉีดเนี่ยมีทั้งหมด 7 จุดนะคะ 7 จุด จุดที่1เนี่ยเป็นจุดในเรื่องของการสกรีนตั้งแต่ชื่อนามสกุล วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงอะไรพวกนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็มาสู่จุดการลงทะเบียนจุดที่1นะคะ จุดการลงทะเบียนเพื่อรับทะเบียนไป ฉีดนะคะวัคซีนจุดที่ 2 ก็จะเป็นจุดของเวชกรรมสังคม เขาก็จะบอก สอบถามในเรื่องของการว่าเราสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดไหมที่ผ่านมาแล้วก็ในครอบครัวมีใครป่วยเป็นโควิด -19 หรือเปล่าอะไรพวกนี้เนาะพอผ่านจุดจากเวชกรรมสังคมปุ๊บเราก็จะไปรับวัคซีนที่จุดที่ 3 โดยมีเภสัชกรนะคะเป็นผู้จ่ายวัคซีนให้กับเรา เราก็จะเน้นในเรื่องของการเก็บวัคซีนให้ถูกต้องแล้วก็นำวัคซีนออกมาจาก ที่เก็บอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ส่งมอบวัคซีนให้กับจุดที่ 4 ก็คือจุด ที่เป็นจุดที่จะ ฉีดวัคซีนให้กับเรานะคะก็ผู้ที่ จะฉีดวัคซีนก็ได้ไปผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นทีมที่โรงพยาบาลคัดเลือกมาฉีดแล้วนะคะพอหลังจากฉีดวัคซีนไปปุ๊บเราก็จะไปถึงจุดที่ 5 ก็คือจุดที่เป็นจุด นั่งสำหรับพัก เพื่อดูอาการประมาณ 30 นาที แล้วก็จุดที่ 6 เนี่ยคือจะเป็นจุดในเรื่องของการปฐมพยาบาล ซึ่งมีการตั้งรับอยู่แล้วนะคะว่าถ้าใครแพ้เนี่ยก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมยาที่ใช้ในการในภาวะฉุกเฉินสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้แล้วก็จะให้ความรู้ในเรื่องของอาการแพ้ที่อาจจะพบขึ้นได้อย่างเช่นว่า มีผื่นคันมีคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกปวดบวมบริเวณที่ฉีดอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกรวมถึงกระทั่งอาการแพ้ที่รุนแรงนะคะถ้ามีอันนี้เราก็จะมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะคะสรุปแล้วตัวตู่ฉีดจะไม่มีการแพ้เลยนะคะพอครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังหลั่นล้าอยู่แล้วก็ไปถึงจุดที่ 7 ก็คือว่าเป็นการจุดที่เขาบอกให้เราลงทะเบียนเพื่อติดตามผลในการฉีดในครั้งนี้ลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วก็เข้ารายกลุ่มเพื่อที่จะติดตาม ถ้าสมมติว่าเรากลับบ้านไปแล้ว อีก 7 วันเราก็จะติดตามผลว่าถ้าเรามีอาการแพ้ก็สามารถที่จะไลน์สอบถามได้ในไลน์กลุ่มเลยว่าจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลไหมเรามีอาการแพ้แบบไหนบ้างนะคะก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าวัคซีนซิโนแวควัคซีนโควิด -19 ล็อตนี้ที่นำเข้ามาฉีดคือซิโนแวคเนี่ยไม่ได้กลัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะคะก็ถ้าใครมีโอกาสได้ฉีดก็อยากให้ทุกคนฉีดกันทุกคนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้โควิด -19 ก็เข้ามาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะถ้ายังไงก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อย่าลืมใส่แมสนะคะแล้วก็พกเจลล้างมืออยู่ในที่ที่ไม่มีคนแออัดนะคะแล้วก็ห้ามสาดน้ำกันห้ามสรงน้ำพระนะคะแล้วก็อาบน้ำผู้สูงอายุนะคะเราก็ทำได้แค่ ไปรวมตัวกันแล้วก็ อยู่ในที่โล่งๆเข้าไว้นะคะที่สำคัญอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ